สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม ให้กำลังใจทุกท่านที่ไปทำงานต่างประเทศครับพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาลงคลิปอาจสิช้าจักหน่อยครับ แต่นำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า ตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ เป็นไงครับพี่น้อง หล้าน้อยครับ หลังจากที่ FC หลายๆ ท่านติดตามหล้าน้อยมาเรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อคืนครับพี่น้อง หล้าน้อยรับงาน บ่แม่นหล้าน้อยรับงานดอก บอกง่ายๆ ก็คือบอสโจแหละรับงาน แล้วอนุญาตให้หล้าน้อยเดินทางไปร่วมงานรับเชิญเดี่ยวครับพี่น้อง อาจจะเป็นงานแรกเลยครับที่หล้าน้อยไปที่ไม่มีบอสโจ แบบรับงานอย่างเป็นทางการ และเป็นการไลฟ์สดอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง งานอื่นก็ถือว่าทั่วไป แต่นี่คืองานใหญ่ไง ถึงบอกว่าอาจจะเป็นงานใหญ่งานหลักไลฟ์สดครั้งแรกเลย ที่หล้าน้อยออกเดี่ยวครับพี่น้อง สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้ฟังได้ติดตามได้เบิ่ง และเมื่อคืนก็ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปดู ก็คือหนึ่ง หล้าน้อยได้แรกๆ เลยคือประสบการณ์ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองว่านี่คือประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ในการออกเข้าไปสู่โลกกว้าง ออกไปเผชิญโลกกว้าง การที่เรามีประสบการณ์ทั้งในวงและนอกวง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น คือว่าเป็นประสบการณ์ คือเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง สิ่งที่ดีคือหนึ่ง อาจารย์นักดนตรีบ่แม่นคนในวงอยู่แล้ว 100 เปอร์เซ็นต์ สอง คือเราไปเจอสนามแต่ละสนาม หรือไปเจอเวทีแต่ละเวที การเล่นแต่ละวงไม่เหมือนกัน จังหวะอาจจะส่งไม่เท่ากัน จังหวะแบบส่ง จังหวะที่หล้าน้อยกำลังจวดสิ ความรู้ใจความคุ้นชินต่างกันเยอะ แต่สุดท้ายเราไปแล้วทำยังไงจะเอาตัวรอดและสามารถแสดงออกมาได้อย่างดีครับพี่น้อง นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่จะต้องสะสม ประสบการณ์ที่จะต้องเก็บไปเรื่อยๆ เพราะอนาคตยิ่งเราดัง ยิ่งต้องเจออะไรใหม่ๆ เยอะๆ แม้กระทั่งการเดินทางไปเจอเวที ไปเจอทุกอย่างทุกรูปแบบ บางหม่องก็เปิดแต่เช้า บางหม่องก็เล่นสด บางหม่องก็จังหวะ แม่นบ่ครับพี่น้อง หลายๆ อย่าง หลายๆ สิ่งอาจจะบ่คือกัน เพราะว่าแต่ละวงบ่แม่นว่าเล่นสแตนดาร์ดเด้ ใช้คำว่าแต่ละวงจะมีการเอนเตอร์เทน FC หรือเอนเตอร์เทนไม่เหมือนกันครับพี่น้อง จังหวะก็อาจสิแตกต่างกันครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วจังหวะที่เฮาคุ้นชิน วงสาวน้อยสไตล์ 4 คูณ 100 สมมุติเนาะครับเนาะ เป็นการเอนเตอร์เทน FC แบบนี้ ไปเจออีกวงหนึ่งเอนเตอร์เทนประมาณนี้ นี่แหละคือเขาเรียกว่าประสบการณ์ที่หล่าต้องเจอ ทำยังไงจะเอาตัวรอดออกมาได้ ทำยังไงจะปรับตัวเองให้รอดจากจุดๆ นั้น นี่คือประสบการณ์ ค่อยๆ สะสมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์อันล้ำค่าของหล่าน้อยที่จะได้เรียนรู้และพบเจอไปเรื่อยๆ ผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองในมุมนี้อย่างเดียวเลยว่า นี่แหละเป็นเรื่องที่ดี อะไรจะเกิดขึ้นไม่เป็นไร ขอให้หล่าน้อยได้เรียนรู้และประสบการณ์เก็บสะสมไป คือจั่งหล่าน้อยว่าหล่ายังบ่เก่ง นี่แหละสิ่งที่หล่ายังบ่เก่งก็คือหล่ากำลังจะเรียนรู้เก็บประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่ากำลังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ผมดูแล้วประทับใจ อย่างน้อยหล่าน้อยจะกล้าแสดงออก การเรียนรู้ การจะอยู่กับสังคมยังไง การจะอยู่กับพี่ๆ FC อยู่กับพี่ๆ ในวงแต่ละคณะแต่ละงาน อยู่ยังไง อยู่ให้ได้ อยู่ให้รอด ประสบการณ์สำคัญที่สุด สิ่งที่ผมเบิ่งแล้วป๊าด เพิ่นกล้าใจ อย่างน้อยคือมีลูกเล่นลูกกล้า การส่ง อย่างน้อยที่คนประทับใจที่สุดคือหล่าน้อยกับน้องซีแกรมครับ ปะ เพิ่นรับเพิ่นส่งกันดี คือ นี่แหละเขาเรียกว่าร้องคู่ ร้องคู่ยังไงให้ดูดีไม่น่าเกลียด การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การมองคู่ร้อง มองยังไง ไปยังไง ทำยังไง ให้คู่ร้องอยู่กับเราไปได้ และ FC ที่นั่งมองแล้วไม่ดูน่าเกลียด นี่คือสิ่งที่หล่าน้อยกำลังเรียนรู้และศึกษา เพราะว่าเชื่อเลยว่าจากประสบการณ์ที่บอสโจเชิญศิลปินมาฟีเจอริ่งกับหล่าน้อยอยู่ที่วงสาวน้อยก็เป็นประสบการณ์ อย่างน้อยเราไปอย่างให้เกียรติเขา เป็นสิ่งที่ดีที่สุด หล่าน้อยเป็นคนให้เกียรติทุกคน เพื่อนร่วมอาชีพทุกคน หล่าน้อยจะให้เกียรติทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ผมประทับใจ จากประสบการณ์ครับพี่น้อง หล่าน้อยเริ่มดังเริ่มปังไปเรื่อย ล่าสุดนี่แหละครับพี่น้อง บอสโจประกาศแล้ว หล่าน้อยจะโกอินเตอร์ เป็นการโกอินเตอร์นอกประเทศครั้งแรกของหล่าน้อยครับพี่น้อง ป๊าด พี่น้องสิว่าจั่งใด ไปฮอดญี่ปุ่นบัดนี้ นี่คือสิ่งที่หล่าน้อยทำดี คิดดีทำดี สิ่งดีทุกอย่างกำลังตอบแทนหล่าน้อย ทุกอย่างกำลังสนับสนุนหล่าน้อย คนคิดดีทำดีครับพี่น้อง ถึงวันและเวลาเขาจะตอบสนองคุณเอง ความดีจะตอบสนองคุณ จากเด็กน้อยคนหนึ่งสิไปต่างจังหวัดก็ยังคิดอยู่ จะไปเที่ยวในประเทศไทยก็ยังคิดอยู่ว่าจะสามารถไปได้ไหม จากที่เราพยายามเราสู้ครับพี่น้อง จากวันนั้นถึงวันนี้ ความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ความดีที่สะสมมา ความดีที่กตัญญู ความดีที่ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เริ่มแล้วครับพี่น้อง ไปรับจ้างหรือรับเชิญไม่สำคัญเท่าการไปเปิดหูเปิดตาครับพี่น้อง นี่คือของขวัญอันล้ำค่า คนเราครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่น้อง ได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปเที่ยวไปชม แล้วไปจุดๆ ที่ว่าหลายๆ ท่านในประเทศไทยใฝ่ฝันที่จะไปครับพี่น้อง ถือว่าเป็นของขวัญหล้าน้อย ผมในฐานะคนคนหนึ่ง ช่องช่องหนึ่งที่เชียร์หล้าน้อย ก็ดีใจกับหล้าน้อย ที่ได้หล้าน้อยสิได้ไปเปิดประสบการณ์สิ่งใหม่ๆ ผมเชื่อเลยว่าอนาคตคิวว่างหลายๆ อย่าง หล้าน้อยสิได้บินนอกประเทศเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เพราะสิ่งนี้คือต่างประเทศเขารู้จักหล้าน้อย หล้าน้อยนี่รู้จักระดับโลกเลยนะ ยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องนำหล้าน้อยไปทำ ไปรีแอค คือความสุดยอดครับพี่น้อง หล้าน้อยกำลังจะปัง สิ่งที่ผมมองและประทับใจเสมอ นี่คือคุณงามความดีที่หล้าน้อยสะสมมา ทำดีคิดดีสิ่งดีตามมา ทุกอย่างเกิดขึ้น ไปที่ไหนคนก็รัก ไปยืนที่วงไหน ยืนที่คณะไหนใครก็รัก ไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ FC ทุกวงต้อนรับ ต้อนรับหมด แม้กระทั่งเมื่อคืนก็ต้องขอขอบคุณ FC ทางโตเกียวบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับ ให้การต้อนรับหล้าน้อยอย่างดีครับพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วผมก็ประทับใจ สิ่งที่หลาย ๆ ท่านมอบให้ เป็นสิ่งที่ผมดูแล้วภูมิใจและประทับใจ เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ ผมเชื่อเลยละว่าวันที่ 21 ที่โตเกียวจะมาเปิดวง ผมเชื่อเลยว่าวงสาวน้อยก็จะต้อนรับหล้าน้อย FC หล้าน้อยก็จะต้อนรับวงโตเกียวเขาอย่างดี ทีมงานและคณะอย่างดีครับแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วว่าทาง FC และทางวงทางโน้นต้อนรับหล้าน้อยอย่างดีครับพี่น้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมประทับใจครับพี่น้อง ประทับใจเสมอว่านี่คือประสบการณ์ที่หล้าน้อยได้เรียนรู้ สิ่งที่ผมติดตามและดูว่านี่คือประสบการณ์ที่เราได้มาอย่างเต็มอิ่ม ที่แน่ๆ หล้าน้อยนั่นล่ะ สู้ โอ้ย เดินทางจากกรุงเทพฯ เนาะครับพี่น้องเนาะ เดินทางจากกรุงเทพฯ มา มาฮอดขอนแก่นก็มาสู้มาร้อง บางสิ่งบางอย่างคำว่าเหนื่อยเนาะ พลังทุกอย่างคำว่าเหนื่อยและสู้สะสมมานานก็มีบ้างแหละครับพี่น้อง หลังจากหล้าน้อยมาถึงบ้านก็ถึงจน โอ้ย ตอนนี้ก็อาจสิพักผ่อนสักพักก็น่าจะไปทำพาสปอร์ตต่อครับ เพื่อเดินทางไปต่างประเทศเนาะ อันนี้ในฐานะเราและ FC และ FC ทั่วประเทศก็พร้อมที่จะไปเชียร์ทุกที่ ไปให้กำลังใจหล้าทุกที่ พร้อมจะสนับสนุนหล้าทุกที่ ขอให้หล้าน้อยสู้ FC ก็จะสู้ไปกับหล้าน้อย พร้อมที่จะสนับสนุน หล้าอยู่ที่ไหนพวกเราก็จะไปที่นั่น หล้าไปแสดงที่ไหนเราก็ไปเชียร์ที่นั่น จะไปให้กำลังใจทุกอย่าง ไม่ได้ไปกับตัวก็ซื้อบัตรออนไลน์ เชียร์ทางทุกอย่างทุกช่องทางครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ FC พร้อมที่จะสนับสนุนหล้าครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ